วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาถ่ายรูปที่ซอยประตูนกยูงนะครับ โอ้โห วันนี้ นี่ครับ ต่างคนก็ต่างเอามือถือมาถ่ายรูปนะครับนี่ครับตอนนี้กลายเป็นบ่าวฝรั่งครับ <laughs> นี่ครับ บ่าวฝรั่ง หกหนุ่มนี่ครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห วันนี้ก็คึกคักสุดๆนะครับทุกคนนี่ครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับร้อนแรงไม่มีแผ่วครับ โอ้โห ตรงหน้านี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นฝรั่งครับเพิ่นก็มาถ่ายรูปเนาะ กับพระปรางวัดอรุณในยามเย็นนะครับตรงข้ามก็เป็นพระปรางวัดอรุณตอนนี้ก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับทุกคนนะครับโอ้โห สวยจริงๆพระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับ วันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับทั้งฝรั่งทั้งหนุ่มตีสาวหมวยครับทุกคนนะครับ โอ้โห เป็นภาพบรรยากาศที่ น่าดูน่าชมมากเนาะคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ มาปุ๊บก็ต้องถ่ายรูปปั๊บนะครับนี่ครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ซูบอนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยววันนี้บอนัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมความงามนะครับอยู่ที่ท่าเรือวัดโพครับ หรือว่าซอยประตูนกยูงครับเป็นแลนด์มาร์คที่โด่งดังครับ ถ้าเพิ่มมาหรือว่าถ้าใครมาเมืองไทยก็ต้องมาจุดนี้นะครับมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ เปิดไฟแล้วซับเพิงนะพี่น้อง เปิดไฟแล้วสวยงามเนาะพระปรางวัดอรุณครับด้านนี้ก็เป็นวัดกัลยานะครับนี่ครับ วัดกัลยาณมิตรครับ วัดนี้ก็มีความเสือว่าถ้าใครไปกราบไหว้หลวงพ่อโตซัมปอกงเนาะก็จะพบเพื่อนที่ดีนะครับพบมิตรที่ดีก็เหมือนชื่อวัดนะครับวัดกัลยาณมิตรเนาะ ไปกราบไหว้หลวงพ่อโตซัมปอกงก็จะเจอแต่เพื่อนที่ดีนะครับ เข้ามามองนี้ก็สามารถเที่ยวได้ สามสี่ วัดครับมีวัดประยุวงศาวาส วัดกัลยาวัดอรุณด้านพูนก็คือวัดระฆังครับ ด้านตรงหน้าเป็นวัดระฆังครับเห็นไกลๆพูนครับวัดระฆังครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นศาลาทรงไทยครับปะวันนี้เฮาย่างสมต่อเนาะ นี่ครับหนุ่มตีสาวหมวยนะครับ นี่ครับแต่วันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกแต่ก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับพี่น้อง เยอะจริงๆนะครับนี่ครับมาเป็นทัวร์เลยนะครับ
See the uh, young ladies,
นี่ครับ
they are dressed in the uh, Thai traditional costume.
นี่ครับ นี่แต่งชุดไทยครับโอ้โหนี่ครับ ไทยคอสตูมหรือว่าชุดไทยครับนี่ โอ้โหน่ารักจริงๆมาแต่งชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณในยามเย็นนะครับ โอ้โหทุกคนครับ ดูเอานะครับ ขนาดฝนตกก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ ฝนตกก็ยังคึกคักเนาะก็ยังหลั่งไหลกันมาถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ โอ้โหนี่ครับด้านนี้ก็มา ถ่ายรูปเนาะใช้กล้องอย่างดีครับ อือหือ สวยจริงๆครับทุกคนมุมนี้ครับ
Uh, family, please be careful after rain.
นี่ครับ
The stair can be really slippery.
โอ้โห เปิดไฟแล้วสวยงามมากครับเปิดไฟแล้ว ว้าวจริงๆนะครับด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นสาวหมวย เรามามุมนี้กันก่อน โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สวยงามเนาะนี่ครับ แค่เรามาถ่ายรูปนี้ก็ถือว่า โชคดีถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ให้มาชมฟรีไม่ได้เสียเงินเสียทองนะครับ นี่ครับ ด้านนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับเป็นสาวหมวย ถ้าวันนี้ถ้าฝนไม่ตกเนาะเต็มคาราเบลอย่างแน่นอน แต่วันนี้ฝนตกครับวันนี้ <laughs> นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ โอ้โหพี่น้องเอ้ยดีครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดแลนด์มาร์คของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้าน ทางเข้ามานะครับด้านนี้เป็นด้านทางเข้ามาจาก วัดโพแล้วก็จาก เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะครับ อือหือ สวยจริงๆครับทุกคน นี่ครับ โอ้โหมุมนี้ นี่มุมนี้ครับมุมนี้เหมาะแก่การมายืนถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้มุมนี้ถ้าแต่งชุดไทยโอ้โหจะเข้ากันมากนะครับทุกคน ตรงนี้ถ้ามาแต่งชุดไทยแล้วจะเข้ากันมากนะครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ ร้อนแรงสุดๆร้อนแรงสุดๆ นี่ครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับ โอ้โห วันนี้ถ้าฝนไม่ตกรับรองว่าว้าวอย่างแน่นอนวันนี้เสียดายเนาะที่ฝนตกครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับตอนนี้คนก็กำลังเข้ามาครับ แต่คลิปนี้ ก็ใช้ไมค์ไร้สายในการถ่ายทำคลิปนะครับ ซุ้มเสียงชัดเจนหรือเปล่าเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ช่วยเข้ามาคอมเมนต์บอกบรรทัดด้วยเด้อนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับทุกคนนะครับพระปรางวัดอรุณนี่ครับ โอ้โห น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต้องหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยมาจุดนี้นะครับเพราะว่าช่วงเช้าก็จะไปที่ วัดอรุณช่วงค่ำก็จะมาตรงนี้ครับ ตอนนี้เพลงแด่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 ขึ้นมาแล้วเราก็ถอยถอยถอย <laughs> เพลงเสียงดังครับ <laughs> นี่ครับ เสียดายเนาะฝนตกครับ เดี๋ยววันศุกร์หน้าบ่าวนัทจะพาไปเที่ยวที่วัดอรุณนะครับศุกร์หน้าในช่วงค่ำๆชักช่วงเอ่อห้าโมงเย็นจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดอรุณนะครับวันศุกร์นะครับ นี่ครับ ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็เริ่มกลับชุดใหม่ก็เข้ามาครับชุดใหม่ก็เข้ามาชุดเก่าก็ออกไปครับ โอ้โห นี่ครับ นี่สาวมุสลิมครับ โอ้โห ก็ขอเชิญ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับขอเชิญให้มาถ่ายรูปนะครับมุมนี้เหมาะแก่การมาถ่ายรูปนะครับมุมนี้นี่ครับเห็นพระปรางอย่างสวยงามครับนี่ครับ ชื่นใจชื่นใจที่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับนี่ครับเป็นสาวจีน ตอนนี้ก็มาเที่ยวเมืองไทยเยอะขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวจากเมืองจีนครับ มาเที่ยวเยอะขึ้น อือหือ นี่ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับ นี่สาวหมวย <laughs> โอเคเดินชมภาพบรรยากาศต่อเนาะเดินชมต่อ ที่ฟังเสียงพูดนี้แทบจะไม่มีคนไทยเลยนะครับทุกคน อีกแห่งหนึ่งก็คือ ถนนทรงวาดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฮอต ก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็หน้าห้าง เอ็ม บี เค หรือว่าสกายวอล์กวันสยามนะครับ ขอซูมให้ เอฟ ซี ชมวัดอรุณพระปรางวัดอรุณอีกครั้งนะครับเอาแบบแจ่มๆเนาะ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นสีเหลืองทอง งดงามจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับน่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับนี่ครับ โอ้โห เปิดไฟแล้วสวยงามนะครับนี่ครับ โอ้โหมุมนี้ มุมนี้ก็สวยนะครับ โอ้โห งดงามดั่งสวงสวรรค์นะครับทุกคนนี่ครับ คนถ่ายคลิปมีความสุขนะครับไม่รู้ว่า เอฟ ซี ที่ชมคลิปนี้จะมีความสุขหรือเปล่าเนาะครับก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอนัสด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการไปหาถ่ายคลิปนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมายืนถ่ายรูปกันนะครับ โอ้โหนี่ครับหนุ่มตีสาวหมวยครับ โอ้วันนี้เห็นเครื่องบินครับ นี่ครับ นี่เป็นเครื่องบินครับ เครื่องบินแถวนี้ไม่ค่อยมีนะครับทุกคนนี่ครับ เอลำนี้จะเป็นเครื่องพระที่นั่งหรือเปล่าเนาะเพราะว่าโบนัสมาถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ครับเป็นเครื่องบินนะครับนี่ครับ โอ้โห ยิ่งค่ำยิ่งสวยงามครับทุกคนนี่ครับป้านี่ครับยิ่งค่ำยิ่งสวยงามนะครับ โอ้โหเป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับนี่ครับ อือหือนี่ด้านนี้ก็ มารอบนี้เต็มไปด้วยหนุ่มตีสาวหมวยนะครับ <laughs> สุขใจจริงๆสุขใจจริงๆวันนี้เป็นอีกทริปเป็นอีกวันที่โบนัสมีความสุขนะครับนี่ครับ โอ้โห โอ้โห คุ้มค่าจริงๆวันนี้ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบอกชอบใจก็ขอให้ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บอนัสด้วยนะครับป้า พี่น้องเอ้ยนี่ครับตอนนี้กำลังเข้ามาครับอุตส่าห์ว่าจะปิดคลิปนะครับ นี่ครับ อุตส่าห์ว่าจะปิดคลิปแต่ตรงนี้นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาครับทุกคนนะครับ เข้ามาเข้ามาครับเข้ามาซอยประตูนกยูงโอ้โหนี่ครับ ป้าดวันนี้นึกว่าจะไม่พากันมาเนาะเพราะว่าวันนี้ฝนตกครับแต่ก็ หลั่งไหลกันเข้ามาโอ้โหนี่ครับหน้าตาเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โหชื่นใจชื่นใจมาเห็นภาพแบบนี้ครับทุกคนนี่ครับหนุ่มตีสาวมวยนี่ครับ เข้ามาแล้วต้องว้าวอย่างแน่นอนหยิบมือถือแทบไม่ทันนะครับ เอาเป็นว่าเราพูดต่อเนาะอุตส่าห์ว่าจะปิดคลิป <laughs> อุตส่าห์ว่าจะกล่าวลา เอฟ ซี เอาเป็นว่าเราถ่ายทำต่อ โอ้โห สวยจริงๆครับทุกคนนะครับอือหือ ว้าวสุดๆว้าวสุดๆนะครับ โอ้โห สาวฝรั่งก็มาครับ <laughs> สาวฝรั่งบ่าวฝรั่งก็มานะครับด้านนี้เป็นบ่าวฝรั่งด้านนี้นี่ครับ <laughs> นี่ครับ บ่าวฝรั่งมาถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณนะครับ วันนี้ก็แทบจะไม่มีคนไทยนะวันนี้แทบจะไม่มีคนไทยเลยนะครับที่ดูจากสีหน้าแล้วก็ฟังจากคำพูดนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> บ่าวฝรั่งครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่ <laughs> มาเป็นกลุ่มนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ทำท่าอะไรเอ่ยนี่ครับ <laughs> ทำท่าอะไรเอ่ยนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้โหยิ่งค่ำคนยิ่งมาครับทุกคนนะครับ นี่ครับอุตส่าห์ว่าจะเข้าลา เอฟ ซี แล้วนะครับ อย่าหาว่าถ่วงเวลานะครับ นี่ครับ โอ้โห อือหือชื่นใจชื่นใจวันนี้ที่เห็นนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเนาะ อยู่ที่ท่าเรือวัดโพซอยประตูนกยูงนะครับ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งขอขอบคุณจากใจหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถึงแม้ว่าบ่าวนัทจะมาที่เดิมๆก็ยังมีแรงใจจาก เอฟ ซี นะครับ ถ้าใครว่างก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเชิญให้มาถ่ายรูปอยู่ที่ ซอยประตูนกยูงนะครับ นี่ครับ งามเพิงงามเพิงครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามดั่งสวงสวรรค์เนาะ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีนะครับ
무서워 이랬더니.
บ๊ายบาย